ดิฉันอาจารย์แพทนะคะทำนายด้วยศาสตร์ลูกแก้วเทพเจ้าไอยคุปต์ค่ะเรามาดูกันนะคะว่าในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะการงานการเงินความรักของคนแต่ละราศีจะเป็นอย่างไรค่ะสำหรับท่านที่เกิดในราศีกรกฎนะคะประจำเดือนกรกฎาคมนี้นะคะอาจารย์เลือกได้ลูกแก้วของเทพยานุสขึ้นมานะคะสื่อพลังว่าคุณจะมีการเริ่มต้นงานใหม่ๆหรือการเข้าร่วมงานใหม่ๆนะคะกับผู้คนที่อ่อนด้อยประสบการณ์กว่าและคุณจะต้องเข้าไปให้ความรู้หรือไปควบคุมดูแลผู้อื่นหรือเป็นพี่เลี้ยงให้นั่นเองนะคะสำหรับคนที่ทำงานประจำทั่วๆไปแล้วนะคะในส่วนของการงานเนี่ยนะคะมักจะทำงานแบบสังกตายค่ะเพราะจิตใจของคุณเนี่ยมักจะออกข้างนอกมากกว่าไม่ค่อยอยากจะอยู่ติดที่หรืออยากจะอยู่เฝ้าออฟฟิศเท่าไหร่นักนะคะมักจะมีการเดินทางออกไปแล้วก็อยากที่จะออกไปเที่ยวไปเตะเตร่ไปหลั่นล้าไปหาสิ่งที่เป็นเขาเรียกเป็นแรงกระตุ้นเป็นแรงบันดาลใจในการทำงานมากยิ่งขึ้นนะคะก็ขอให้คุณใส่ใจแล้วก็รับผิดชอบงานให้มากขึ้นอย่าให้คนอื่นตำหนิคุณได้นะคะในส่วนของการเงินค่ะอาจารย์มองว่ามีรูรั่วค่อนข้างมากทีเดียวนะคะมีการใช้จ่ายเงินแบบเกินงบเกินคาดนะคะรายรับเนี่ยมีเป็นเบี้ยหัวแตกนะคะแต่รายจ่ายเนี่ยจ่ายเป็นก้อนนะคะสำหรับคนที่ทำธุรกิจการค้านะคะในเดือนนี้ไม่ควรที่จะริเริ่มในเรื่องของการลงทุนเพิ่มแต่อย่างใดนะคะให้ควรที่จะชะลอตัวไว้ก่อนค่ะในส่วนของความรักนะคะคนโสดเนี่ยมีโอกาสค่ะมีโอกาสของการพบรักจากการเดินทางไปต่างถิ่นต่างที่นะคะและการพบรักเนี่ยอาจจะปิ๊งกับคนที่อายุมากกว่านะคะรูปร่างก็คือท้วมๆนิดนึงนะคะมีผิวขาวหน่อยๆนึงมีโอกาสที่คุณจะถูกอกถูกใจได้เป็นพิเศษสำหรับคนที่มีคู่แล้วเนี่ยความรักอยู่ในเกณฑ์ที่สดใสดีนะคะค่ะเราพบกันใหม่ในเดือนหน้านะคะสำหรับเดือนนี้สวัสดีค่ะ